ที่เจ็บร้าวลงข้างหลัง หรือว่าเจ็บร้าวลงหน้าขา มันจะเป็นกระแสประสาทชัดเจนนะครับ อันนี้คืออธิบายช่องท้องก่อนเนาะนะครับ ทีนี้วิธีการตรวจ มดลูกต่ำ นะครับมดลูกต่ำจะมีอาการยังไงครับหน่วงที่หัวหน่าวถูกไหมครับปัสสาวะบ่อยทำไมถึงปัสสาวะบ่อย เพราะว่ามดลูกมันเคลื่อนตัวดันกระเพาะปัสสาวะลอยขึ้นมา ถูกไหมแต่ทีเนี้ยการเคลื่อนตัวต่ำของมันน่ะมันก็เป็นระดับระดับในอนาโตมีก็ครั้งที่แล้วก็รู้แล้วเนาะมี4ระดับนะครับเราก็ต้องไปย้อนให้รู้ว่าเวลามันหน่วงเนี่ยมันจะพาเพื่อนมาด้วย นะครับมันจะพาอะไรครับถ้ามันเบียดเข้ากระเพาะปัสสาวะ มันก็จะทำให้คุณฉี่บ่อย แต่ถ้ามันหน่วงเข้าที่ตัว เขาเรียกว่าลำไส้ตรงมันก็จะทำให้คุณถ่ายลำบาก นะครับมันก็จะมี2ลักษณะเวลามันคล้อยตัวลงมาแล้วมันพาเพื่อนลงมาถ้ามันพาเพื่อนหน่วงไปทางลำไส้ตรงก็จะถ่ายลำบากนะครับถ้ามันมาตรงที่กระเพาะปัสสาวะมันก็จะทำให้ฉี่บ่อยเนาะอาการก็จะมีการปวดหน่วงตรงบริเวณหัวหน่าวนี้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับถ้ามันกดมาต่ำมากทับที่ femoral nerve คือต่ำมากๆแล้วทับที่ femoral nerve femoral nerve คืออะไรครับก็คือเส้นประสาทที่ออกจาก L ประมาณ 1 2 3 เนาะออกมาที่หน้าขานะครับมันก็จะทำให้ตึงไปที่หน้าขา เนาะทำให้หน้าขาตึงแข็งเป็นลำเลยพวกที่มดลูกต่ำเนี่ยแข็งเป็นลำแล้วก็ลงมาที่อาจจะเจ็บเข่าด้วยนะครับแล้วลงไปที่ฝ่าเท้าอาจจะมีอาการร้อนฝ่าเท้าเป็นไปได้นะครับในเคสที่มันหน่วง ลงมาต่ำเยอะๆนะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้ามันหน่วงลงมา และมันไปทับตัวหลัง นะครับการเคลื่อนต่ำมันก็มีต่ำไปข้างหน้าเนาะแล้วก็มันช่องท้องมันมีหลายลักษณะนะมันมีข้างหน้าข้างหลังสามารถมันหน่วงต่ำมาแต่ดันไปด้านหลังนะครับมันอาจจะปวดไปด้านทางสะโพกถ้าปวดไปทางสะโพกเนี่ยแสดงว่ามันเบียดตัว iliacus โดนเส้นประสาทมันก็จะปวดไปทางสะโพก